ที่เคยบอกฉัน ที่เคยหลอกฉัน ฉันเพิ่งเข้าใจ ฉัน เสียใจแค่ไหน ว่าแรงแค่ไหน มืดมนเกินไป ร้องร้องจนไม่ไหว แล้ว น้ำตาไม่เหลือแล้ว มืดมนเกินไป ร่องรอยที่เหลือไว้ เหมือนเป็นบาดแผล ร้าย ลึกเกินจะเยียวยา ฝันร้ายมันกลายเป็นจริงตื่นมาไม่หายไป ฝืนรับความจริงจากใจไม่อยากตื่นขึ้นมา โดนเธอโกหกมานานไม่ทางยังดีสักกว่า ว่าอะไรคือจริงอันไหนไม่ จริง อยากลองรู้สึกบ้างไหม ฉันนั้นพูดความจริงออกไป แต่เธอ พูดอย่างนั้นฉันไม่รู้ตัว บอกว่ารักที่เธอ ไม่เคยรักแค่เสียงค่อยๆที่ลอยไป จะรู้บ้างไหมมันทรมาน รู้จนไม่ไหวแล้ว เรี่ยวแรงไม่เหลือแล้ว ร้ายแรงเกินไป ฉัน มัวไปใช่ไหม ที่เลวแค่ไหน ฉันรักใครฉันรักจริงๆ ฝันร้ายมันกลายเป็นจริงตื่นมาไม่หายไป ฝืนรับความจริงจากใจไม่อยากตื่นขึ้นมา
ไก่เหรอ
โดนเธอโกหกมานานไม่ทำยังดีสักกว่า ว่าอะไรคือจริงอันไหนไม่ จริง อยากลองรู้สึกบ้างไหม ฉันนั้นพูดความจริงออกไป ปล่อยเธอก็อยู่อย่างนั้นที่ได้เห็นเป็นภาพลวงตา บอกว่ารักที่แท้ ไม่เคยรักแค่เสียงใครๆที่ลอยไป จะรู้บ้างไหมมันทรมาน ไหม ฉันได้พูดความจริงออกไป ที่ได้เห็นเป็นภาพลวงตา บอกว่ารักที่แท้ ไม่เคยรัก แค่เสียงใครๆที่ลอยไป จะรู้บ้างไหมมันทรมาน เธอรู้บ้างไหมมันทรมาน
ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีแฟนคลับจากเดอะสตาร์ด้วยนะคะ แล้วก็ เอ เอฟ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ ขึ้นเป็นคนแรกเลยตื่นเต้นมากค่ะ วันนี้ต้องบอกว่ายินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่ได้มางาน อะไรนะสองยกกำลังสองเพื่อนพี่น้องคนพิการนะคะชื่อยาวมาก ก็ดีใจมากนะคะวันนี้ แต่ว่ากินไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คนต่อไปจะขึ้นมาร้องเพลงเนี่ยเป็นหนุ่มตีขาวล้อหล่อสูงสูงเชิญพบกับพี่แจ็คได้เลยค่ะ